ร่วมค้นโดย บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ BAM
ท่านผู้ชมครับหลายต่อหลายครั้งนะครับที่เราได้เห็นว่าอุปสรรคในร่างกายนั้นไม่สามารถที่จะเป็นข้อจำกัดในการทำคุณงามความดีของใครบางคนได้เลยช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ BAM ปีที่ เก้า วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณโต๊ดหนุ่มพิการแต่ว่าหัวใจของเขานั้นเกินร้อยจริงๆครับ
ผมชื่อบุญนามสกุลนาหอม เป็นอาชีพนักร้องตามสวนอาหารหรือว่าตามหมูกระทะทั่วไปครับ พอเสร็จจากร้องเพลงแล้ว ผมก็ไปเป็นอาสาสมัครกู้ภัยไตรคุณธรรมจังหวัดชลบุรีครับผม ผมไม่มีแขนไม่มีขาตั้งแต่เกิดเลยครับ การเป็นอาสานี้เขาไม่จำกัดขอแค่คนเรามีใจที่จะช่วยเหลือสังคมเท่านั้นครับผม เพราะว่างานอาสาเขาไม่ได้จ้างเรา เรามีใจช่วยเขาอย่างเดียว
ชะลอกันหน่อยนะครับ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุอยู่นะครับ
หน้าที่หลักของผมคือคอยประสานงานอยู่ในที่จุดเกิดเหตุ แล้วผมก็คอยแจ้งอาการคนเจ็บนะครับว่าเขาจะไปโรงพยาบาลไหม ถ้าเขาไปโรงพยาบาลผมก็ขึ้นวิทยุไปแจ้งว่าให้ให้เขาเอารถมารับ
ภูมิใจนะคะที่ได้มาเป็นเพื่อนร่วมงานกับแกมาหลายปีเหมือนกัน เราครบทุกอย่างนะ แต่ทำไมเราก็ท้อ พอเราท้อเราหันมาดูพี่เขาเออก็ภูมิใจอ่ะก็เราก็ขึ้นสู้อ่ะ
และเพื่อสนับสนุนการทำความดีของคุณโต๊ดนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับ BAM ปีที่ เก้า จึงได้มอบอุปกรณ์ดับเพลิงสำหรับติดรถเพื่อที่คุณโต๊ดจะได้นำไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปและถ้าหากท่านผู้ชมต้องการสนับสนุนคนดีก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับ
เวลาเขาเกิดอุบัติเหตุเขาก็ต้องการมูลที่ไปช่วยเขาครับ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยถึงสังคมนี้ถึงจะน่าอยู่
มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า